ล่าสุดมีแหล่งข่าวกระซิบครับคุณผู้ชมครับ ดาราสาวขาแบ๊ว นี่ใครเอ่ยไม่รู้เขาบอกว่าขี้อ่อยขี้อ้อนแล้วติดแฟนด้วย หวงแฟนหนักมากตอนนี้ จนกระทั่งถูกผู้ใหญ่เนี่ยออกมาเตือนแรงๆหลังจากเริ่มเสียการเสียงาน เขาบอกว่าแบบนี้แย่มากแล้วกลัวจะเสียคน ไม่รู้ว่าใคร มาดามกุ้งกิ้งแห่งคอลัมน์มายาลันลาเว็บไซต์เดลินิวส์ครับคุณผู้ชมนี่นะครับให้ข้อมูลเลยมาดามกุ้งกิ้งเขาบอกนะครับผมไม่ได้บอก เขาออกมาเปิดเผยข่าวซุบซิบของวงการบันเทิงประจำสัปดาห์นี้ให้เหล่าขาเมาส์ขาเผือกติดตามกันอีกแล้วคราวนี้เป็นเรื่องของดาราสาวคนหนึ่งครับหน้าขาวหน้าแบ๊วอยู่ในวงการมานานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยดัง อยู่ได้เพราะว่ากินบุญเก่าใช้โซเชียลเป็นแต่คนชอบเยอะ นะครับแล้วก็เป็นคนดูตรงๆแบบแบ๊วๆครับเขาบอกนี่ มาดามกุ้งกิ้งเนี่ยเขาเปิดเผยเบื้องหลังของดาราสาวคนนี้เนี่ยว่าไม่ใช่ธรรมดา ชอบหลอกให้คนคิดว่าแบ๊วแต่จริงๆตนเองเนี่ยขี้อ่อยขี้อ้อนเก่ง ส่วนเรื่องหัวใจเธอก็มีแฟนแล้วครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลงแฟนมาก จะทำอะไรกินอะไรพูดอะไรก็ต้องมีชื่อแฟนครับจนโดนแซวว่าหายใจเข้าก็แฟนหายใจออกก็แฟน ทำเอาหลายคนหมั่นไส้ แต่ก็ปล่อยเบลอเพราะว่าเข้าใจว่าเธอเนี่ยกำลังคลั่งรัก ล่าสุดแหล่งข่าวของมาดามกุ้งกิ้งเธอบอกครับว่ามีผู้ใหญ่ในวงการท่านหนึ่ง ติติงดาราสาวคนนี้มาแล้วครับว่าเธอเยอะไปนะทำอะไรไม่มีความพอดีเริ่มเสียงานเสียการ หวังว่าต่อไปเนี่ยจะแย่จะเสียคนเอา ถ้าแฟนให้ทำอะไรแล้วทำตามทุกอย่าง เลิกกองแล้วทำมึนไม่สนใจรับงานเพราะอยากจะไปเที่ยวกับแฟนตัวติดกับแฟนแบบนี้มันแย่ มาดามกุ้งกิ้งบอกมาว่าผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ย ติติงดาราสาวขี้แบ๊วคนนี้แล้วว่า ระวังจะเสียการเสียงานในอนาคต ติดแฟนคลั่งรักหนักไม่รู้ว่าใครนะครับอยู่ในวงการมานานแล้วด้วยไม่ค่อยดังเพราะว่าตอนนี้กินบุญเก่าอยู่ ข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ